สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและอาจารย์ทุกท่านครับ และท่านที่ชื่นชอบและศรัทธาหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน และหลวงปู่หมุนทิตสาโรนะครับ วันนี้จะพามาชมพระสมเด็จไกเซอร์ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับเพื่อนๆเป็นทาทองกรรมการนะครับเป็นเดิมๆจากวัดเลยครับเพื่อนๆฮะ รุ่นนี้ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับเพื่อนๆฮะผมก็เพิ่งเจอองค์แรกอย่างเดียวนะองค์เดียวนะครับ องค์แรกครับที่เจอมา ฮะไม่ค่อยเจอนะครับ ในกลุ่มก็ไม่มีเลยครับนะทาทองกรรมการนะหายากมากครับเพื่อน ฮะ เพื่อนๆทั้งเก็บพิมพ์ทรงนะครับ ผม พิมพ์ทรงต้องคมชัดลึกแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ต้องคมชัดลึกแบบนี้นะครับเพื่อน ฮะ เพื่อนมาดูหน้า พระพักตร์นะพระพักตร์ก็จะ กลมๆใหญ่ๆนะครับเด้งๆนะครับ พระพักตร์นะครับก็จะมีพระกันสองข้างคมชัดลึก นะเรียกว่าพระกัน สองข้างคมชัดลึกเลยครับนะก็จะมีพระกร ล่ำล่ำ ล่ำล่ำพระกรนะครับ นี่ประทับบนฐาน ฐานสิงห์นะครับเพื่อนๆเนี่ยสังเกตดูจะมีฐานสิงห์นะ ฐานฐานสิงห์นะฐานที่สองครับจะเป็นฐานสิงห์ฐานแรกก็จะฐานใหญ่นะ ทั้งหมดจะมีห้าห้าชั้นนะครับเพื่อนๆประทับบนฐานสิงห์ห้าชั้นนะครับเพื่อนๆนะฮะ ของแท้ๆต้องเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะของแท้ๆต้องจดจำ พิมพ์ทรงนะครับให้ขึ้นใจนะครับเพื่อนๆนะฮะ รุ่นนี้ ก็พิเศษมากนะครับได้หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน พุทธคุณเหนือโลกนะครับมาปลุกเสกแล้วก็ พุทธคุณหลวงปู่มุนทิตาสาโลนะพุทธคุณเหนือปาฏิหาริย์นะครับ สององค์นี้ก็เกินคุ้มแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ จะพิเศษกว่านั้นคือรุ่นนี้ปลุกเสก ในวันเสาร์ห้าด้วยนะครับเพื่อนๆปลุกเสกวันที่ห้าเดือนห้า ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็เป็นวันแรงนะวันแรงวันครู ก็โบราณโบราณอาจารย์ท่านมัก ปลุกเสกในวันเสาร์ห้าพุทธคุณจะแรงมากเลยครับเพื่อนๆฮะ รุ่นนี้น่าใช้มากนะครับเพื่อนหายากมากเลยครับ เพื่อนๆมาดูด้านข้างนะครับนะด้านข้างนะด้านข้างจะเป็น องค์นี้จะเป็นพิมพ์หนานะครับเพื่อนๆนะฮะพิมพ์หนาพิมพ์หนานิยมนะครับก็ปกติก็จะเห็นอยู่สองพิมพ์พิมพ์บางกับพิมพ์หนานะครับเพื่อน นะฮะ ด้านข้างหนานะครับนะ ด้านหลังต้องคมชัดลึกแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ต้องคมคมชัดๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูฮะ นี่ครับ พอพานนี่ต้องกดต้องกดชัดๆลึกๆนะครับพอพานนะครับ ผิวพรรณต้องเรียบตึงนะฮะเนี่ยต้องเรียบตึงแบบนี้นะครับเพราะว่ากดปั๊มนะครับกดปั๊มนะครับเพื่อนๆเนี่ยอักขระยันต์เนี่ยเห็นไหมฮะเป็นร่องๆลึกๆเลยครับอักขระยันต์เนี่ย เป็นร่องลึกๆนะครับเพื่อนๆคมๆด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ฮะ เพื่อนๆสังเกตดูมวลสารนะครับนะ มวลสารรุ่นนี้ก็จะ ผสมว่านร้อยแปดชนิดนะครับ ว่านเกสรร้อยแปดชนิดนะฮะ ผงทุกพุทธคุณด้วยแล้วก็มี ผสมแร่เหล็กไหลแร่เหล็กน้ำพีด้วยนะครับ นะฮะ เพื่อนๆมาดูว่านฮะ ผงว่านที่เขาตำไม่ละเอียดฮะนี่ฮะชิ้นว่านที่เขาตำไม่ละเอียดฮะบดไม่ละเอียดฮะ ผสมเข้าไปในเนื้อพระนะครับเพื่อนๆฮะ นี่ครับเพื่อน นะเป็นเนื้อเป็นเป็นว่านนะฮะ เล็กๆๆๆๆๆมากเลยครับนะฮะ ชิ้นเล็กๆเล็กๆที่เขาบดไม่ค่อยละเอียดนะครับผสมไปในเนื้อพระเนี่ยเป็นเนื้อว่านนะครับผม ของแท้ๆต้องเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆนะ ครับไม่ใช่ผง ผงล้วนๆไม่ใช่นะครับเพื่อนๆเก๋เลยครับ ของแท้ๆต้องมีมวลสารแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ มวลสารฮะ รุ่นนี้ก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับได้สองเกจิได้หลวงปู่หมุนกับหลวงปู่สวงปลุกเสก แล้วก็ รวมว่านเมตตามหานิยมด้วยนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นสุดยอดเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะครับ สุดยอดมากเลยครับรุ่นนี้ครับเมตตาค้าขายเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานครบนะครับผม ฮะ ถือว่า หายากมากครับเนี่ยองค์นี้ผมเพิ่งเจอองค์แรกนะครับในกลุ่มก็ไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆ หาสวยๆแบบนี้ก็ข้ามหมื่นแล้วนะครับเพื่อนๆข้ามหมื่นแล้วครับถ้าสวยแบบนี้ครับ ของเก๊มีแล้วนะครับเพื่อนๆหาเจ้าหาต้องระมัดระวังด้วยนะครับของเก๊มีแล้วนะครับ ของแท้ต้องคมชัดลึกแบบนี้นะครับเนี่ย ครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ทักไลน์มาได้นะครับนะองค์นี้เปิดเปิดแบ่งปันให้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆนะครับสนใจก็ทักไลน์มาได้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆเลยครับผม ครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมมากนะครับ สวัสดีครับ